กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน เราไม่เข้าไหมเนาะ test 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 แป๊บ เตะแม่งโอเค มาโอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เกมจะมีชื่อว่า Sea Piece อีกแล้ววันนี้อัปเดตซิกซีมาเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีไปแล้วก็ไปแล้วแม่งได้อะไรกูก็อยากรู้เหมือนกันไปแล้วได้อะไรมาเราจะไปกันเลยเนาะซึ่งวิธีไปนะครับผมให้เรามาอยู่เกาะแชงนะครับผมเสร็จแล้วให้เรามาคุยกับตัวนี้ ไปอย่างรวดเร็วนะมาคุยตัวนี้ซึ่งมันต้องการเวล1,300นะครับผม พอเรียกไงพอเวล1,300ปุ๊บเราก็ไปได้เลยเนาะปึ้งกดไป accept ไปมันก็จะ teleport เราไปเนาะโอเคเราก็รอซึคซี่ซีพี อันนี้ไม่ได้เล่นคูณ2แต่อย่างใดเสียงกูล้วนๆไอ้เหี้ยให้กูหายใจก็ดีแต่ว่าไม่รู้เป็นไรแม่งกระตุกจังเลยเอาไม่ใช่ โอเคมาปุ๊บเสร็จแล้วเนาะโอเคเรามาคุยตรงนี้อันนี้จะกลับส่วนอันนี้คือ set spawn ฉะนั้นเรา set spawn กันเลย ปึ๊บเสร็จแล้วมันก็จะมีโอ้หลายเกาะมากโอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย Shiny Develer อยู่ตรงนี้ 7,000 ล้านไม่ต้องซื้อไอ้เหี้ยฟุตกาชาอยู่ตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นมอนเนาะใช่ไหมมอนสำหรับเวล1,300ถามว่าโอ้โห5ตัว ปึ๊บไหนดูซิถ้าสึนามิอ่ะได้ไหม โอ้โอ้สึนามิมาจากไหนวะทำไมกูไม่เห็นสึนามิ <laughs> กูไม่เห็นสึนามิตัวเอง what the fuck เดี๋ยวขอรีตัวใหม่ก่อน ปั๊บมันแหลกขนาดที่แบบสึนามิกูไม่เห็นเลยเหรอวะมันก็ไม่น่าเป็นขนาดนั้นนะโหแต่ไม่ชอบตรงที่มันเกิดไกลจัง ปึ้งไหนดูซิ ไหนสึนามิกูเนี่ย ไอเฮียสึนามิกูหายไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยตรงนี้คือ Fruit Dealer ที่ซื้อผลเนาะก็จะมีผลปีศาจหลากหลายมากมายซึ่งอีโตะก็ยังไม่ขายอีโตะมาใหม่ด้วยเนาะ ก็ราคาอยู่ที่50ล้านเนาะโอ้โหเดี๋ยวนะคาบาน่า แม่งค่าหัว200ล้านแล้วนี่อะไรกันเนี่ยตรงนี้คืออะไรเอ่ย สวัสดีพี่ โอ้ทำไมมึงรวมตัวอะไรกันเนี่ยชุมนุมคนเล่นแร่แปรธาตุเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะมึงทำอะไรกันอยากรู้ รอบอสอ้าวกูรู้แล้วโดฟามิงโก้อย่าใช่เลยโอ้แต่เขาทำ map ได้ดีอยู่นะ โอ้โหเอาไว้เล็งโดฟามิงโก้โดยเฉพาะเลยพวกมึง ซึ่งเอาจริง เราสามารถช่วยทุกคนในการทำแบบนี้ได้นะเว้ย ไหนวะ ช่วยทุกคนในการ <laughs> ราคาอยู่ที่25 Robux ซึ่งถามว่าช่วยได้เราได้ของไหมขึ้นอยู่กับว่าเวลมึงถึงหรือเปล่า กูก็ไม่แน่ใจว่าเวลตรงนี้ใช้เท่าไหร่นะเดี๋ยวรอให้เด็กชายพี่โตใจเกเรมาบอกอีกที โอเคส่วนตอนนี้เราไปรีวิวสถานที่กันก่อนเนาะ ก็โอ้ map กว้างอยู่นะกว้างใช้ได้อยู่มีแค่เวล1,300จริงใช่ไหม เดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บขอไปดูเกาะอื่นก่อนเนาะมีเกาะอื่นหรือเปล่าอุ้ยมีโอ้มีเกาะอื่นมีเกาะอื่นเดี๋ยวขอเปิดภาพสวยสุดในเกมปึ้งว้าวมีเกาะอุ้ยใหญ่จังวะ เฮ้ยตึงจังวะไอ้เหี้ยกูคิดว่าไอ้นี่อุ้ยโดฟามิงโก้เกิดไป เราอย่ามัวเราจะโอ้ยอย่ามัวแต่รีวิวไปโดฟามิงโก้ก่อนเนาะใครๆก็อยากตีโดฟามิงโก้กูรู้เว้ย ฉะนั้นกูก็ต้องรีบไปให้ได้เร็วๆสิทำไมชักช้าจังอ๋อใช่กูไม่ใช่เผ่ามิง ปึ๊บปึ๊บเนี่ยหูดูไอ้เหี้ยเป็นฝูงอ่ะไอ้เหี้ยรอตบโดฟามิงโกอยู่ตัวเดียวโอ้ไปทีแม่งแหลกกระตุกมากเลยไอ้สัตว์เอ้ย ฟึบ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ากระตุกลูกอย่ากระตุกโดฟามิงโกเลือดเท่าไหร่วะนะ <laughs> เลือดลดไหมนั่นน่ะ ปึ้งบึ้มบึ้มอันนี้คือใช้ทุก skill ที่กูมีนะไอ้เหี้ย ฟึบฟึบโอ้ยกระตุกกระตุก เอาจริงเราสามารถเปิดให้ไม่มอง skill เพื่อนก็ได้นะแล้วแต่มันก็จะไม่เห็น skill ตัวเองด้วยตอนเปิดฮาคิสังเกตเราก็ต้องมองที่ตาตัวเองถึงจะรู้เนาะ ปึ้ง ปึ้งไหนดูซิปึ้งโอ้โหโอ้โห กูเสียวมัน one shot กูมากเลย โอ้โหดูเลือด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 โอ้โหเลือดเลือดเลือดโอ้โห โอ้ยเจ็บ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 เก็บเก็บไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนรอฮาคิก่อนดีกว่า ปิ้งอ่ะเข้าไปฮาคิมาแล้วฮาคิสังเกตมา สวยได้ผลนี้คิวโอ้ยได้ new obtain ด้วยสุดยอดได้ผลนี้คิวมาเก็บ ผล ปิกะแล้วก็ผลเมละได้ตังมาก็เยอะพอสมควรมี inventory มาให้ไหม inventory title เมื่อกี้เห็นอยู่ฟามิงโก้inventory ล่ะไม่มีให้ไอ้เหี้ยเอ้ยเศร้าอ่ะ โอเคแสดงว่าใช้เวล4เวล 1,300 ก็สามารถฆ่าบอสได้เลยเนาะ แต่เศร้าตรงที่มันไม่สามารถนี้ได้อ่ะ มันยังไม่ได้ผ้าคลุมอ่ะผ้าคลุมของไอตัวนี้ก็ถือว่าโกงใช้ได้เนาะ ดูดิอยากได้มั่งอ่ะผ้าคลุมแบบเขาอ่ะเห็นไหม ดูดิเขาเท่าไหร่เนี่ยร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านร้อยล้าน800 ล้านได้นี่เท่าไหร่อ่ะเพื่อนมาดิเท่าไหร่เอ่ย ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านร้อยล้านพันล้านไอ้เหี้ยพันล้านแล้วกูค่าหัว146 ล้าน ตึงจังวะไอ้เหี้ย <laughs> ซึ่ง ตอนนี้บอสไม่เกิดไม่แน่ใจบอสเกิดทุกๆกี่นาทีแต่ว่า โอ้ใช้นี่อุ้ยแม่งถีดกับนี้ด้วยเหรอแล้วเงินกูเท่าไหร่ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านร้อยล้าน600 ล้านเองเหรอ คือกูหวังดีเว้ยกูหวังดีกับทุกคนเสมอ Robux กูไม่ได้ใช้อยู่แล้ว อยู่ๆบอสก็เกิดขึ้นเองครับผม ปึ้ง อยู่ๆบอสก็เกิดขึ้นเองครับผมผมไม่รู้มันเกิดมาได้ไงปาตบแม่งเลย <laughs> อยู่ๆบอสมันเกิดขึ้นเองผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ผมไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ไอ้เหี้ยปึ๊บปึ๊บ บอสมันเกิดขึ้นเองบอสมันเกิดขึ้นเองผมไม่รู้จริงๆ โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกมองไม่เห็นไอ้เหี้ยแหลก skill แต่ละคนโอ้โหแม่งตึงๆทั้งนั้นเลย สำหรับใครที่ไม่มีผลตื่นเนี่ยก็เอาเป็นผลเนี่ยผลพระก็ได้เนาะผลพระใช้ผลพระในการต่อสู้ก็ได้ตึงเหมือนกัน โอ้ไอ้เหี้ยแหลกมากไอ้เหี้ยสู้ทีนึงโอ้เป็นไง ได้ตังมาก็จำนวนหนึ่ง100 ล้านเอ้ยไม่ใช่100 ล้านดิ10 ล้านแม่ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านใช่ได้ตังมา10 ล้าน อ๋อไม่มีผลตื่นนะฮะในตัวโอเคแล้วผ้าคลุมได้ไหมถามก่อนผ้าคลุมไม่ได้โอเค thank you มาก ซึ่ง เมื่อกี้กูเห็นบอสอีกตัวเกิดด้วยซึ่งน่าจะรู้กันว่าเกิดเกาะไหนแต่กูไม่รู้ไปทางไหนฉะนั้น reset ตัว <laughs> reset ตัวก่อนเดี๋ยวพาไปเนาะ ไม่แน่ใจใช้เวลเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูก่อน น่าจะอยู่เกาะนู้นเนาะไป กระดึงกระดึงฟึบ ไม่รู้สึกเหมือนเขาจะอัปเดตเจ้าทะเลมาตรงนี้ด้วยเนาะแต่ว่ายังไม่อัพมา ฟึบเมื่อกี้มันมีคูมะใช่ไหมบอสชื่อคูมะหรือเปล่า ผลนี้คิวนี่คิวไอ้บอสผลนี้คิว อัพ stack ก่อนละกันปึ๊บปึ๊บ ไหนดูซิเพื่อนโอ้เพื่อนมากันเร็วเร็วไอ้เหี้ยตรงนี้สำหรับเวล โอ้โห ทำไมคนพันล้านมากันจังวะ แสดงว่าแถวนี้ไม่เหมาะกับกูสินะ โอ้เนี่ยบอสมาแล้ว ปึ้งตัวนี้เปล่าวะไม่แน่ใจกูมองไม่เห็นแม่งตบอะไรกัน ใช่เปล่าวะคูมะเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงอย่าบังใช่คูมะ ไม่แน่ใจเราตบคูมะได้หรือเปล่าแต่เราก็จะตบไปก่อนเพราะว่าเราก็อยากได้ของเหมือนกัน อาจจะตบไม่ได้ใครจะรู้เพราะว่าไอ้พวกนี้ก็น่าจะตึงกันเหมือนกันแหละตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย อาจจะต้อง 1,350 ไหม ไม่แน่ใจ 1,350 ไหมก็1,400 ไปเลย ปึ๊บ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  ติวติวติว โหมองไม่เห็น skill มึงออร่ากันเทพมากไอ้เหี้ยตื่นทั้งหมดเลยอะจากที่กูเห็นตรงเนี้ยตื่นหมดเลย ตรงเนี้ยแม่งไม่มีใครไม่ตื่นหรอกมั้งไอ้เหี้ยนอกจากผลพระ มันดูตบกูไม่โดนนะคูมะเอ้ย เอ้ยคูมะเอ้ยมึงดูหน้าส่งท้ายโดฟามิงโก้อะ เฟิบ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  โอ้โอ้มองไม่เห็นไอ้เหี้ยโอ้มองไม่เห็น เปิดฮาคิสังเกต ไอสัตว์จะเปิดฮาคิสังเกตไปโดนฮาคิราชันกูตึงจังวะ ฟึบฟึบแตกสวยได้ new title และ obtain มา ไหนดูซิ ได้ผลมีฮิเอะ แล้วก็ซูชิซูชิ2ผลนะ แล้วได้ตังมา200ล้านเอ้ย100ล้าน110กว่าล้านไหม110กว่าล้านเอ้ยไม่ใช่ดิ10กว่าล้าน10กว่าล้านแล้วก็ได้ new title เป็น Pacifista นี่ ผ้าคลุมไม่ได้เฮียอะไรเลยสักอย่าง กูเป็นคนเสกแท้ๆ เฮ้ยเพื่อนอ้าวควย <laughs> กูเป็นคนเสกแท้ๆไม่ได้เฮียอะไรสักอย่างไม่เป็นไรเนาะโอเคได้เวลมาก็โอเค happy นะ ending happy ending <laughs> อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเกาะใหม่ไม่โลก2สำหรับโลก2ต้องพูดให้ถูก อาจจะมีอัปเดตเจ้าทะเลมาตรงนี้ก็ได้ใครจะรู้เนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเนาะแว้นมาก่อนแว้น ซึบไม่มีอะไรเลยโอเคก็น่าจะยังไม่มีอะไรใช่ไหมมีแค่2เกาะใช่ไหม ปึงใช่มีแค่2เกาะโหแต่เกาะใหญ่ไอ้เหี้ยเกาะใหญ่มาก มีมอนซะหน่อยไหมลูก <laughs> มึงควรมีมอนซะหน่อยนะเกาะเนี้ยไอ้เหี้ยมีมอนซะหน่อยไหมลูก โอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน XD สำหรับ stream ข้างหน้าอาจจะ stream เร็วกว่านี้นะกูขอโทษวันอาทิตย์ไม่ได้ stream กูขอโทษจริงๆกูป่วยกระทันหันกูขอโทษไปและ XD ขมุย